สวัสดีนะครับ อันนี้ก็ขอทำการประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้ครูมีสอนออนไลน์แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สคอร์สการเขียนอีเมลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์ส reading นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์ส grammar ต่างๆนะครับ ข้อสอบพูดและอนาคตก็จะขยายคอร์สให้มากขึ้นกว่านี้ด้วยนะครับ แล้วก็คอร์สของครูเนี่ยนะครับมีราคาที่เบานะครับ สามารถเข้าถึงกันได้นะครับ และที่สำคัญก็คือว่า มีบริการให้หลังบ้านให้คำปรึกษาตลอดเวลาด้วยนะครับ แล้วก็ลงเรียนเพียงครั้งเดียวนะครับ ไม่มีจำกัดอายุ เช่นไม่ต้อง สาม เดือน หก เดือนอะไรไม่ต้องนะครับ เรียนตลอดไปเลย มีมีตำราให้พร้อมด้วยนะครับ หากใครสนใจติดต่อคอร์สออนไลน์ก็ติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นี้นะครับผม สวัสดีนะครับ มาดูไวยากรณ์ขั้นพื้นฐาน เอ่อไวยากรณ์ขั้นพื้นฐานจะออกตัวว่าไม่ยากมากนะครับ แต่ก็ นะครับอ่าอย่างข้อหนึ่งอ่าครูใช้ดูวิธีการสังเกตนะครับ ศิลปากร Universities มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัย ศิลปากร เขาใช้คำว่าศิลปากร University เนี่ย new เราทราบแล้วคือใหม่ และ Universities คือมหาวิทยาลัยนะครับ in ในประเทศไทย หลักการสังเกตนะครับ ถ้ามันมี อี เอส ที แบบเนี้ย มันจะเป็นขั้นสูงสุด แปลว่าใหม่ ตัวนี้คือใหม่นะ ใหม่ที่สุด อย่างเช่นเนี้ย O เก่าแก่ พอเติม อี เอส ที เข้าไปจะแปลว่าเก่าหรือแก่มากที่สุด ง่ายมากเวลาเราเจอ อี เอส ที แบบเนี้ย แบบเนี้ย ตัวที่จะเติมมีแค่ตัวเดียวต้องเติมคำว่า the the th แลบลิ้นนะครับ the เนี่ยแค่นี้เองนะครับ จึงเป็นศิลปากร Universities is the newest ตัวนี้อ่าน newest คำใดเติม อี เอส ที แบบนี้ นะครับ แล้วก็ซ้อนมันจะออกเสียงเองไม่ได้ แต่มันก็ขึ้นกับลูกพี่ข้างหน้า ตัวนี้เป็น W แหวนก็เป็น West newest นะครับ จึงเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหม่ที่สุดในประเทศไทย ต่อไปข้อ สอง don't let your brothers the presents ตัวนี้ C เท่ากันหมด อ่ะ ก็สังเกตตัวนี้ มันจะเป็น let นะครับ let แล้วก็กรรม ตัวนี้มันจะเป็น let นะ ตัวนี้ let นะครับ ที่แปลว่าอย่าปล่อย มันจะแปลว่าอย่าปล่อยหรืออย่าอนุญาตก็ได้ เนี่ย นะครับ อย่าปล่อยหรืออนุญาตให้ your brother จำไม่ดี ถ้ามี let ตรงเนี้ยจะต้องเป็นกริยาที่ช่องที่หนึ่ง ห้ามเติม s ห้ามเติม es ห้ามเติม ed ห้ามเติม ing ห้ามเติม to ผิดหมดเลย เข้าใจป่ะ let อย่างนี้นะ let อย่างนี้นะเนี่ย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 ตรงนี้จะต้องห้ามเติม s ห้ามเติม es ห้ามเติม ed ห้ามเติม ing ห้ามเติม to ตัวนี้มีอะไร to ผิด ตัวนี้มีอะไร ing ผิดไหมผิด ตัวนี้ต้องเป็นช่องหนึ่งเท่านั้นนะกริยาหนึ่งเท่านั้นนะอ่าช่องหนึ่งก็คือ see saw seen ฉะนั้นคำตอบต้องช่องหนึ่งต้องเป็นคำว่า see นี่แหละถูกที่สุดแล้วไอ seen ก็คือช่องที่สามเนาะ see saw seen ช่องที่สามผิดต้องเป็นช่องที่หนึ่งนี่คือคำตอบครูวสันต์นะครับ ติดตามกันได้ครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ